ที่ไปไหนแล้วรู้ป่ะ เนี่ยนี่หรือเปล่าลูกนี่สายมือลูก เออใช่ไหมเออ น่ากินทั้งนั้นเลย มีผักไข่ขิงอะไรนะลูก อันไหน เออเดี๋ยวซื้อโจ๊กก่อน ข้าวเหรอ นี่แหละโหน่ากินจังสปาเกตตี้ พอไหมลูก กี่กล่องของหนูสั่ง พี่เดียด้วยเหรอสองกล่อง โอเค โอ้เมนูซูชิ คีบได้ไหมค่อยๆคีบนะให้เจเจช่วยไหมเมื่อถือตังไว้เดี๋ยวไว้จ่ายค่าซูชิ อ้าวน่ากินทั้งนั้นเลยน้องค่อยๆทำระวังนะลูก เออ ถือดีๆนะ ปารู้จะตักด้วยเหรอเอามา ตังฝากปลาไว้ก่อน เออ เดี๋ยวน่ากินทั้งนั้นเลย สวยๆอย่างนั้นเลยนะ พอแล้วมั้งเดี๋ยวป้าว่ากินไม่หมด เอาที่กินนะลูก อ่ะพอแล้วเดี๋ยวกินไม่หมดต้องเก็บอีก ป้าว่าจะกินไม่หมดนะ รีบไปเร็วลูกทำเวลาหน่อยเร็ว หมดเวลาแล้ว กินหมดไหมเนี่ยเดี๋ยว โอ้ไข่มุก ทีมชาติอีกแล้วต้องยืนตรง โอเคครับผม กลับได้แล้วนะ เดี๋ยวรอตังทอนก่อนลูก
มันแก้วกี่บาทอ่ะ
25 บาทค่ะ โอ้ได้เสบียงเต็มมือเลยหมดเลยทั้งสองคนเลย
อยู่ที่ป้าอีกไม่หมดแค่นั้น
นี่เพียบ กินไม่หมดแน่นอน เยอะเกิน กินไม่ไหวแล้วแบบเนี้ย